นักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนนะครับ ซึ่งการบวกและการลบเศษส่วนนั้นนะครับ จะ ต้องให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้นะครับ แล้วก็นักเรียนเนี่ยจะได้ใช้เรื่องการบวกและการลบเนี่ยในการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับยังไงวันนี้นะครับ นักเรียน ตั้งใจนะครับ แล้วก็ไปพบกับการเรียน แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเศษส่วนได้เลยนะครับ
ใน EP นี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับ ซึ่งนักเรียนจะได้ใช้เรื่องการบวกลบเศษส่วนเนี่ยไปในใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ในการเรียนในชั้นที่ระดับที่สูงๆขึ้นไปเนี่ย ตลอดชีวิตเลยนะลูก ดังนั้นนักเรียนตั้งใจเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนให้ดีนะครับ ดังตัวอย่างที่ 1 ของเรานะครับ เศษ1ส่วน4บวกกับเศษ2ส่วน4ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนั้นนะครับ คุณครูจะลองวาดรูปให้ดูก่อนเนาะ ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนั้นถ้าสมมุติว่าคุณครูมีวงกลม1วงนะครับ เนาะแล้วแบ่งออกเป็น4ส่วนนะลูก ถ้าครูระบายสี1ส่วนอันนี้คือเศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ อันนี้คือเศษ1ส่วน4แต่ว่ามารวมกับเศษ2ส่วน4รวมกันแสดงว่าเอามา บวกนะครับ บวกแสดงว่าเอามารวมกันนะครับเศษ2ส่วน4ก็ระบายสีอีกกี่ส่วนครับอีก2ส่วนนะลูก อันนี้ก็จะกลายเป็นเศษ2ส่วนด้วย4เมื่อเอามารวมกันเสร็จเรียบร้อยเราลองนับสิ1 2 3นะครับต้องตอบเป็นเศษ3ส่วน4คือคำตอบใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าหากเป็นวิธีการหรือว่าวิธีทำนะครับ เราจะทำยังไงขั้นตอนแรกเลย นักเรียนเขียน โจทย์ลงไปก่อนลูกเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ2ส่วน4นะครับจากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันนะครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยก็คือ1กับ2ใช่ไหมลูกก็เอา1มาบวกกับ2ทั้งหมดส่วนด้วย4นะลูกไม่ใช่ทั้งหมดส่วนด้วย8นะครับใครที่ทั้งหมดส่วนด้วย8นี่ผิดนะครับเนาะ ส่วนด้วย4นะลูกก็จะกลายเป็นเท่ากับ เศษ3ส่วน4นะครับเป็นอันเสร็จแล้ว1ข้อนะครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ สังเกตดูก่อนจากตัวอย่างที่1ถ้าตัวส่วนเท่ากันให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยถ้าตัวส่วนเท่ากันให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยเนาะอย่างเช่นตัวอย่างที่2นี้เราทำไงดีเอ่ยขั้นตอนแรกนะครับ เราดูก่อนสิตัวส่วนเท่ากันไหมเอ่ยเท่าเนี่ยเป็น5เท่ากันแสดงว่าเอา7มาบวก4ก็ได้คำตอบเลย ขั้นตอนแรกเขียนโจทย์ไปก่อนนะลูก แบบนี้นะครับเท่ากับเอา7มาบวก4เลยเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันนี่ ส่วนด้วย5 7บวก4เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย11เศษ11ส่วน5นะครับแบบนี้เป็นอันถูกต้องเรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะ เพิ่มเติมนิดหน่อยมันเป็นเศษเกินครูทำให้มันเป็นจำนวนคละได้ไหมได้นะครับก็จะได้เป็น เอา5มาหารด้วยเท่าไหร่ลูก11ใช่ไหมครับ5 2 5 2 10ลบเหลือ1แสดงว่าเท่ากับ5เท่ากับ2เศษ1ส่วน5แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ผิดเนาะ มาถึงตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างที่3นะครับเศษ6ส่วน9บวกกับเศษ2ส่วน3นะครับเศษ6ส่วน9บวกกับเศษ2ส่วน3นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับเนาะแต่อย่าลืมว่าเราเรียนไปแล้วว่า เรามีวิธีการหาตัวส่วน ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันได้ทำยังไง มีอยู่2วิธีนะครับก็คือวิธีการคูณกับวิธีการ หารนะครับ นี้มี3กับ9เราทำเป็นอะไรดีเราทำเป็น9ง่ายกว่าเนาะ คูณ3คูณ3นะครับแสดงว่าต้องเอา เศษ2ส่วน3ไปคูณ3ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับทีนี้เราจะทำยังไงมาดูลอกโจทย์ก่อน เศษ6ส่วน9บวกด้วยเศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เศษ6ส่วน9บวกด้วยวงเล็บสักนิดนึงนะครับเศษ2ส่วน3คูณกับอะไรดีลูกคูณกับ3ทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะครับทำไมต้องคูณทั้งเศษและส่วนเรียนดูต่อไปเลยนะลูก เศษ6ส่วน9ยังไม่ได้ทำอะไรก็คูณก่อนเนาะ2คูณ3ได้6นะครับ2คูณ3ได้6เนาะต่อไป3คูณ3ได้9เห็นไหมครับ เห็นอะไรบ้าง เห็นว่าตัวส่วนมันเท่ากันเลยเมื่อตัวส่วนมันเท่ากันเสร็จเรียบร้อยเราสามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยก็จะกลายเป็น6บวกด้วย6ทั้งหมดส่วนด้วย9ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก เศษ12ส่วน9เสร็จเรียบร้อยหรือใครที่อยากจะทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้ก็เอา9ไปหารด้วย12ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่9 1 9ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ3ใช่ไหมลูกก็ได้เป็น1เศษ3ส่วน9นั่นเองนะครับเป็นคำตอบที่โอเคถูกต้องนะครับเนาะสรุปก็คือถ้าในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเราสามารถทำตัวส่วนให้เท่ากันได้นะครับโดยการเอามาคูณหรือเอามาหารก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาตัวเศษมาบวกกันเลยนะครับ ทีนี้อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นการลบเนาะนักเรียนเนาะเป็นการลบนะครับ ในตัวอย่างที่ 4 เศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ9ส่วน20ทำยังไงล่ะ เห็นไหมครับ การลบก็เหมือนกับการบวกเลยลูกทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน แล้วเอาตัวเศษมาลบกันเนาะอันนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องไปคูณอะไรดีนะ น่าจะคูณ4ใช่ไหมครับ น่าจะคูณ4ทั้งเศษและส่วน5คูณ4ได้20นี่ลูก วิธีการทำก็ง่ายๆ ลอกโจทย์ลงไปก่อนเลย เศษ4ส่วน5ลบเศษ9ส่วน20จากนั้นเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็ เศษ4ส่วน5คูณกับอะไรดี คูณกับ4ทั้งเศษและส่วนนะครับ แล้วก็ลบด้วย9ส่วน20นะลูก แบบนี้เศษ4คูณ4คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ4คูณ4ได้16 5คูณ4แล้วลูก ได้20ลบกับเศษ9ส่วนด้วย20นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีตัวส่วนที่เท่ากันแล้ว ดังนั้นเอาตัวเศษมา ลบกันได้เลยนะลูก ก็จะได้เท่ากับ เศษ16ลบด้วย9แบบนี้ใช่ไหมครับ16ลบ9เหลือ7ส่วน20ดังนั้นข้อนี้ตอบ7ส่วน20แบบนี้นะลูก ขั้นตอนแรกก็คือถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันให้ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะลูก เมื่อตัวส่วนเท่ากันเสร็จเรียบร้อยเอาตัวเศษมาลบกันได้เลยแล้วเราก็จะได้คำตอบง่ายๆนะครับการบวกลบทศนิยม การบวกลบเศษส่วนนะครับทำแค่นี้นะครับทำแค่นี้เนาะ และสำหรับภาระงานในวันนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกไปยังหน้าที่16นะครับแบบฝึกหัดที่ 6.13 นะครับ มีอยู่8ข้อด้วยกันนะครับก็คือให้นักเรียนหาผลบวกนะครับและข้อที่2ก็คือให้นักเรียนหาผลลบนะครับเนาะ2ข้อนี้นักเรียนคงอยากและมีความกระหายที่จะทำแบบฝึกแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถไปทำแบบฝึกได้นะครับเพื่อทดสอบความรู้ของตัวเองนะครับไปทำได้เลยนะครับ
มันแมทเรียนคณิตศาสตร์ให้มันมัน